อันนี้เป็นอีกฝั่งนะครับ โอ้โห นี่ทะเลหมอกโคตรเต็ม สวัสดีตอนเช้าครับผม ไปผจญภัยกันต่อครับ <laughs> นั่งรถไฟนานนะเมื่อยหลังโคตรนะครับ พร้อมเดินทางครับ ไปลุยกัน มืดตึ๊บเลยนะครับ ออกจากที่พักนะครับ ตี 4:40 ดูซิว่าจะไปถึงยอดกี่โมง ยอ3 3,000 เอานาฬิกามา แต่ลืมจับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวจับนาฬิกาก่อน go ลำธารน้ำไหล นี่มีเสียงตัวอะไรวิ่งอยู่ในป่าด้วยนะครับ ใหญ่อยู่ น่าจะเป็นหมาแหละ ผมว่าไม่ตรงแล้ว อะไรมาต้อง500 เมตร เพิ่งเดินมาแค่300เอง เอาละวะ ใครโกงเนี่ย <laughs> อันเนี้ย ทางไปยอ3แล้วข้างล่างคืออะไรอะแอบดูแป๊บนึง อ๋อ น้ำตก แต่ด้วยพายุเข้าเนาะเขายังไม่ให้ไปนะครับ ไป เดินทางต่อ อีก1 กิโลเมตร เหลืออีกแค่2 กิโลถึงยอดสูงสุดเนาะที่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแต่ว่าไปไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถึง100ป่ะไม่รู้จำไม่ได้นะครับ สั่งจากอินเทอร์เน็ตมานะครับ ก็ test จากที่บ้านมาก็ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้เปิดไม่ได้เปิดเข้มสุดนะครับ เปิดเบอร์2ใช้ได้อยู่นะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แล้วก็ตัวเล็กเบา เข้าท่าดี โอ้โหอย่างเท่ยอ3อีก500 เมตรนะครับ ดูต้นกล้วยต้นนี้นะ มันหาแสงอะโอ้ยโคตรสูง ขึ้นมาก็จะเจอกำแพงครับ อ๋อ นี่แหละมั้งยอ3ลานกางเต็นท์100 เมตร ไปดูก่อน อ๋อ นี่แหละ ลานกางเต็นท์ที่ในรีวิวอ่ะ ที่เห็นอยู่ นี่นะครับ มันจะเป็นแท่น ไม่ชัด แสงน้อยเหลือเกิน นี่นะครับ มันเป็นแท่น โอเค รู้สึกว่าจะมีห้องน้ำด้วยนะครับสำรวจห้องน้ำกัน เข้าทางไหนวะเนี่ย ไม่ มันลึกลับซับซ้อนจริงๆ นี่ เรามาดูกันสิว่า น้ำไหลไหม ข้างล่างไม่ไหล ข้างบนไหลไหม 1 2 3 พระเจ้าช่วยข้างบนไหล มีไฟไหม อ๋อไฟไม่ติดนะครับ เทสก่อนที อะไรเนี่ย ไม่ติดนะครับไม่มีไฟ ไปลุยกันต่อ ยอสี่ ผมไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ต ผมปิดโหมดเครื่องบินไว้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้มีสัญญาณโทรศัพท์หรือเปล่าแต่เขามีเบอร์ให้นะจะมีแหละ โอเคยอ3พิชิตเรียบร้อย ต่อไปยอ4นะครับ อีก1โล โอ้ยแสงพระอาทิตย์มาแล้วทันไหมทันไหมตอนนี้ใช้เวลาเดินทางมาเกือบจะ1ชั่วโมงแล้วนะครับ57นาทีแล้ว ดูซิจะถึงยอดกี่โมง เดาว่าตรงนี้คือจุดพักเนาะ แต่ยังไม่ใช่ท็อปนะครับเพราะว่ามันยังดูวิวยากยังมีทางให้ไปต่อ ไปไปไป พระอาทิตย์มาแล้วนี่ไงนี่ไง อีก500เมตร เฮ้อ เนินวัดใจ แสดงว่าคงเป็นเนินสุดท้าย สว่างแล้ว ทะเลหมอกโคตรสวย เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน แอบดูก่อน ดู เต็มผืนน่ะ ถึงแล้วยอสี่ ใช้เวลา1ชั่วโมง14นาที ไปถ่ายทะเลหมอกกัน ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ เอาไป สุดลูกหูลูกตา มันถ่ายยากเหมือนกันนะครับมันเป็นมุมปิดเนาะ ดูดิ เสาธงวินวิน <laughs> ไปดูสิ ชุบ มีข้อความอะไรบางอย่าง พยายามจะถ่ายให้สวยแล้วครับมันถ่ายยากนะครับเพราะว่า มันถูกบังด้วยต้นไม้เนาะฝั่งนู้นก็สวยนะครับแต่มียอดนี้บังนะครับ ฝั่งไอ้เนี้ย ที่มีทิวเขาอย่างสวยนะครับไอ้นี่ก็บังนะครับ ไม่รู้จะถ่ายยังไงเหมือนกัน ผู้พิชิตยอดดอยขุนตาล อันนี้เป็นอีกฝั่งนะครับ ชอบมุมนี้จัง ยังสวยอะ ต้นไม้มันบัง <laughs> ดูซิว่าศักยภาพมือถือทำได้แค่ไหน ขนาดนี้เวลา 6:18 น.อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้โห โคตรเต็มอะ ว่าเกิน ดูดิ โคตรเต็มอะ แต่ประเด็นคือ มันไม่มีมุมถ่าย มันไม่มีมุมเปิดนะครับด้านนี้ ใครตัดไม้เนี่ย <laughs> โอ้ ตรงนี้เต็มมากนะครับหมอก ที่ตอนขามามันมืดตึ๊บนะครับ โอ้ สวยเหมือนกันนะ อันนี้กล้วยน่าจะเพิ่งล้มนะครับ แล้วก็นี่เป็นบ้าน อารมณ์นี่นึกถึงจูราสสิกพาร์คเลย ผมต้องเข้าไปสับกันเอาไหมเนี่ย ถึงยอ3แล้วครับ คำถามคือ เมื่อเช้านี่เห็นหรือเปล่าวะเนี่ย ที่เดินมาเนี่ย โอ้โห เหวชัดๆ งั้นก็กิ้งลงมาดูเลยนะครับ เมื่อคืนตอนนอนนะครับลืมเล่า ผมก็กะในใจว่าตอนเรานอนเนาะมันคงจะแบบมืดสนิทเลยเพราะผมไม่เปิดไฟเลยใช่ไหมครับแต่ข้างบนนี้มันไม่มีไฟด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอ้ตรงหน้าเขาอะแสงสว่างล่องมา ผมก็เลยเดาว่า ไม่รู้มันเป็นแสงพระจันทร์หรือแสงจากเมืองนะครับอันนี้เราอยู่ในหุบป่าแสงยังถึงอะเพราะว่าตรงที่เรานอนมันมืดสนิทนะเนาะ ถามว่าน่ากลัวไหม สุดท้ายแล้วคือความกลัวมันอยู่ที่เรานะครับเราจัดการมันได้หรือเปล่านะครับไอ้กลัวมันมีอยู่แล้วแหละแวบแวบแวบเราเตะมันทิ้งทันหรือเปล่านะฮะ อากาศดีนะครับเดินตัวแห้งเลยแต่ขาขึ้นนะครับ เหงื่อแฉะเหมือนกันแต่แบบไม่แฉะขนาดขา ไม่แฉะขนาดวันแรกที่มานะครับอันนั้นคือ ระดับว่าเป้เปียกไปครึ่งใบนะครับเป้พัดมันเป็นเป้ผ้าเนาะเละเป็นโจ๊กเลยนะฮะ ผมว่าใครชอบ ความดิบ ที่นี่เหมาะ คนไม่เยอะแล้วก็ดิบๆแต่ก็ มันก็จะขาดเสน่ห์ของการทำกับข้าวไปเนาะก็ซื้ออาหารกระป๋องอาหารร้อนเอาแต่ก็อย่างว่าแหละเรื่องเสน่ห์การทำกับข้าวก็สนุกดีแต่มัน อย่างที่เจ้าหน้าที่ก็พูดเมื่อตอนที่เรามาคือบางทีมัน มาปิกนิกกันเกินไป เดี๋ยวมันจะธรรมชาติมันจะถูกทำลายเนาะ เคารพกติกานะครับ ไม่ไหวต้องจอดเคาะนะครับทรายมันเข้ารองเท้า เดินแล้วเจ็บ เห็นขี้ไหมครับเห็นไกลๆ ไม่อยากถ่ายใกล้นะ ผมเจอแบบนี้กองที่3แล้ว คำถามคือตัวอะไรวะ อีตอนมามันมืดแล้วเนาะดูดิ โอ้โหฐานมันกว้างมากเลยนะ ถึงแล้ว เจอป้ายแล้วครับทางไปอุทยาน ไปเก็บของกัน เดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ลืมไปทุกอย่างนะครับยกเว้น ถุงขยะนะครับ เพราะว่าถ้าลืมถุงขยะ คุณจะไม่ได้บัตรประชาชนคืนนะครับ <laughs> คุณก็ต้องขึ้นมาเอามาจนได้นะครับไปไปลุยลุยลุย ใครจำตอนขามาได้นะครับที่ผม เอากระเป๋าวางนะครับแล้วก็วิ่งข้าม วิ่งออกขวามาแล้วข้ามเขามาแล้วมาโผล่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปนะครับไม่มีอะไร ถึงยอหนึ่งแล้วครับ โอเคแล้วก็ ที่ทำการเหลืออีก โล2 โลครึ่ง อาคารยอหนึ่งครับ สร้าง2460เหนื่อยไหมสู้ๆโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ ขยะในมือท่านทิ้งลงถังเถอะครับ ข้างล่างก็สวยนะครับ เต็มเอียดเลย ไอ้ดำรอด้วย ผมต้องกิ้งลงแล้วมั้งอย่างนั้นนะ นั่นน่าทะเลหมอก แม่คุณจะเก็บทุกที่เลยใช่ไหมครับคุณดำ ตอนขามาเราเดินขึ้นข้างบนนะครับไอหินกีบดอกบัวนะครับ แล้วก็มีอุโมงค์ตรงนี้ด้วย เท่ น่าจะออกแบบมาให้เดินลงนะครับไปลุย โอ้ขาลงไวมากนะครับ ลัดทุกจุดเลย ถึงแล้วอาบน้ำอาบน้ำ ไม่ไหวแล้วเหนียว เจอแล้วครับห้องอาบน้ำ ไม่ไหวแล้ว รู้สึกได้อาบน้ำจริงๆสักทีนะครับ เมื่อวานเนี่ยอาบน้ำถัง200 ลิตรเนาะกลิ่นมันเล่นสงกรานต์เลยนะครับกลิ่นสนิมบึ๊บเลย ต้องมาล้างหน้าด้วยน้ำกินแล้วก็มาแปรงฟันด้วยน้ำกินตรงที่เรา ผูกเปนะครับ เวลาดีมากนะครับไปไปเตรียมเดินทางต่อ ด้านล่างอุทยานนะครับ ยังพอมีเวลานะครับก็ชาร์จ power bank ไปนะครับค่อยลงไปกินข้าวที่สถานีรถไฟ บ๊ายบาย ขุนตาล ตอนนี้ระหว่างรอรถไฟครับ ค่าใช้จ่ายของทริปนี้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกิน400 บาทนะครับ ใครอยากตามก็ลองตามดูนะแต่โหดไปหน่อยนะ แต่ก็สนุกดีนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเจอกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ